แม่มดน้อย 26 มีนาคม 2568 ข่าวแรกนะคะโฮมโปรสดใส โฮมโปรวันนี้ เขียวสดใสหลังเปิดโครงการซื้อหุ้นคืน 800 ล้านหุ้น วงเงิน 7,000 ล้านบาท เริ่มวันที่ 1 เมษายน ถึง 30 กันยายน 68 ข่าวต่อไปท็อปเซ ท็อปมีอาการเซเหมือนโดนต่อย ภาคเช้าที่ผ่านมา ปิดที่ 25 บาท 75 สตางค์ ลบ 3.74% มูลค่าการซื้อขาย 639.22 ล้านบาทหลัง ผู้รับเหมาหลักโครงการ พลังงานสะอาด Clean Fuel Project ร้องบริษัทใช้สิทธิเรียกคืนหลักประกัน 358 ล้านดอลลาร์สหรัฐก่อนเวลา โดยท็อปได้ยื่นคัดค้านแล้ว พร้อมยันไม่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินโครงการข่าวต่อไปหาญ โรดโชว์ หาญเครือโรงพยาบาลมุกดาหารอินเตอร์เนชั่นแนลจัดโรดโชว์จ่อขาย IPO 160 ล้านหุ้น หลังช่วงไตรมาสที่ 2/68 ด้านนักวิเคราะห์ คาดราคาเป้าหมายเฉลี่ย 0.81 ถึง 0 บาท 90 สตางค์ โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE.com